สบายดีนะครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิง
สูบเบิดยังวะเนาะ เดี๋ยวด้วยค่ะเปิดพัดลมไกลๆเอาเนาะ
ร้านกินดื่มนะครับ
ถ้าเปิดใกล้ๆนะมัน
พี่น้องสปป.ลาวนะครับ
เปิดใกล้ๆนะมันร้อน
<laughs> แต่ว่าอยู่ประเทศไทยนะครับคือ
เปิดใกล้มันร้อนค่ะอาจารย์ต้องเปิดไกลๆค่ะ
ร้าน แม่หอยร้อยชุดนะครับนี่ มีลูกค้าด้วย
เพราะว่าอาจารย์เพิ่นสร้างเลวเพิ่นฮู้จัก
ตำบักหุ่งครับ เอาอะไรทำอะไรก่อนแม่
ไอ้ข้าวผัดไข่นะคะ
ข้าวผัดไข่ ข้าวสวยเนาะ
มันร้อนค่ะมันร้อนมาก หมู่บ้านนี่ บ้านไทยแกงคอกับมาหลายเพิ่นห่อไปกินบ้านพวกเพิ่นนั่งบ่ไหว จ้า
มันร้อนเหรอแม่
มันร้อน
อากาศมันร้อนนะครับ <laughs> สวยวันนี้
แม่ยังบ่ทันได้เบิ่งเลยว่า
ว่าอะไร
หน้าแม่เป็นยังไง
สวยวันนี้แม่เป็นชาวเอล เออ
อีบ่อื่นเลย ไม่รู้ว่าเอามาจากไหน เก่งกะหาเนี่ยมาสูบแม่ที่ดีเนาะ
เหมือนเอาทุกคน ถ้าแม่ว่าถ้าแม่เหมือนเผ่าเอลฟ์คือคอมเมนต์มาเลยนะครับ
แม่ก็คือเบิร์ดฮันลา ความผู้หายอยู่นี่หมดเนาะ
พูดเองนะ
เอ้าผู้ใดว่าแม่ผู้ดีแม่จะหัวผู้ใดเดี๋ยวนี้
เออ
แม่เกิดมาผู้ร้ายจ้ะ
ชาวเอลฟ์อะไรอีกแหละ
มันผัดข้าวเมื่อเช้ามันแห้งเลย
อาจารย์เมนูที่อาจารย์ติดใจคือข้าวผัดใช่ไหมแม่
ข้าวผัดนะคะอาจารย์มากินประจำนะคะ
สุดยอด อุ้ยแดงทั้งชุดจริงๆวันนี้
มักเนาะ
ทั้งผ้ากันเปื้อนทั้ง ชุด
มักความแดงเนาะ ถือกระแพงกับแดงดีก็นะคะ
โอ้ยนะ <laughs> ร้อนไหม
บ่
ใส่เสื้อแดงก็คือไม่ได้ร้อนเนาะ
แม่เป็นคนบ่ฮ้อนแม่เป็นคนชอบหน้าร้อนแต่หน้าหนาวไม่กลัว
อืม แม่ก็ยังยืนยันว่าชอบหน้าร้อน
ก็มักก็ยุ่งสิแล้วก็อยู่สบาย
เออ ไม่อันนี้เนาะ
อยู่สบายจ้า อย่ามาถ่ายกระทะนะ ถ่ายแต่หน้าสวยๆแม่นี่แหละ
ถ้าแต่หน้าสวย ไม่ถ่ายหรอกก็เห็นแต่เห็นแต่หน้ากับใบหูอันสวยงาม
<laughs> เดี๋ยวสิป่ะล้างอีกรอบดีไหมหัน ตัวเองต้องทำให้มัน
วันนี้แม่สวยจัง
อ่ะ จ้าขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณนะคะ สวยเป็นบางมือค่ะ บางมืออาจารย์มาพอกับบ่ได้บ่ได้อาบพอน้ำวันนี้ ทั้งอาบน้ำทั้งทาแป้งหมดเลยนะคะ
เออสว
อมตนอง
ย เขียนคิ้วแต่งหน้าเนาะ
บางวันมาอาจารย์ก็เห็นแบบแบบ หน้าแดงๆหัวยองๆ
กี่จานแกสั่งสองจานเหรอครับ
ฮะ
กิน
จานเดียว
จานเดียวเหรอ นี่
มันก็เหมาะทุกอย่างนะ
เออเหมาะทุกอย่าง
คนละคนเราถ้าถ้าจะสอนคนเนี่ยตัวเองต้องทำให้ได้ก่อนค่ะ
เออ
แม่ไม่สอนใครนะถ้าแม่ทำไม่ได้อะ
อืม
แม่ต้องทำได้ก่อนแม่ถึงสอนคนคนมาคอมเมนต์แม่น่ะตัวเองทำได้ไหมล่ะ
อืม ต้องพูดภาษาเอว
ว่าได้อีก บอกว่าเป็นดอกอิ้วน่ะ
วันที่เก้าปิดร้านเหรอแม่
จ้า
ไปไหนอีกแหละ
ไปทำงานจ้า
ไปทำงาน
แม่ถ้าแม่ออกบ้านก็คือมีงานค่ะแม่ไม่ได้ไปเที่ยวเล่นหรอก แม่เป็นคนงานเยอะนะคะ
<laughs> คนงานเยอะ
ถ้าอยู่บ้านก็มี
แม่ไอติมปะ ไอติมเดิมไม่เอา
ไม่ใช่ เพราะยันนั้นเราไปตั้งมือเช้านี่
เอาทำไมแกมาไม่ตรงเวลา
จาก เรากับบ้านแต่เดือกเอากระดอกกระเดียจากไปจะไปกินเดือกดื่นเที่ยงคืน
ก็ต้องกินตอนร้อนๆแหม
เออ แล้วมาแต่เช้าๆไม่เก่ง แม่ก็แนมกวนไปแล้วก็แนมคือกันสิเอิ้นจังได๋นออันเบิ่งอันแต่เช้ากระดอ
<laughs> ท่านในห้อนยุติเออเออ
อืม แบบ ขายแบบใจเย็นๆวันเนี้ย
เออ อากาศร้อนแต่เราใจเย็นนะแม่เนาะ
อามาตนะเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่แม่ได้ขายของเบิดมือเบิดคำจริง
อืม
แต่คนไม่มีนั่งแต่เขาโทรมาสั่งเอา
อืมอืมคือคือเขากลับไปกินบ้านเนาะสั่งกลับไปกินที่บ้าน
อืม มันฮ้อนมันนั่งบ่ไหวมันนั่งบ่ได้อ่ะ ทำแบบ
ว่าอยากกินข้าวไข่เจียวแล้วเจียวไข่กินเหรอ
กินไปกินตัว
อาจารย์กินน้ำแข็งใสรอละ
ฮะ
กินน้ำแข็งใสรอละอาจารย์
อ่าใจเย็นๆรอ กินของเย็นๆรอนะคะ ผัดข้าวเนี่ยแม่แม่มักใส่คะน้าได้เก่งถ้าไม่ใส่คะน้าแม่บ่ซวง
อืมอืม
แม่ชอบให้มันเป็นเป็นสีเขียวแต่ว่าคะน้าเนี่ยมันเป็นของอร่อยเวลาถูกน้ำมันมันจะกรอบ
อืมอืม
แม่ชอบ ผู้ใดบ่ชอบกับซางผัดข้าวทำไมใส่คะน้ามันก็ใส่ได้หมดนั่นเลย
เอ้าปกติเขาก็ใส่กันนะ
อืม แม่ชอบ
ก็แล้วแต่สูตรแต่ว่ากิ่งก็ชอบกินนะคะน้า
เห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะมันสวยนะเวลาผัดออกมาแล้วมันจะสวยมากเลย
เออ
กว่ามันสวย
ครับร่วนเนาะ
ต้องผัดให้มันแห้งก่อน สำหรับสูตรของแม่นะคะ
เออ
มันนี่ใส่กางเกงขาสั้นนะกิ่ง
ไหนโอ้ยเซ็กซี่จริงเลยวันนี้
แต่ว่ามันไม่เห็น
เออ หาอะไร
หาผ้ารอง
อ๋อจะจับใช่ไหม
จะจับหูกระทะ
ผัดกระทะหมุนเนาะ
มันก็เลิศอยู่ด้วยล่ะ
เออมันเลิศมันหมุนไปเรื่อยๆ โอ้ยแม่ <laughs> ตกใจ ชอบทำอะไรมีความตื่นเต้นตลอดเวลาคุณแม่
ไม่เป็นไรหรอกหนูทำได้
เออ
ในเมื่อมันหาไม่ได้เราก็ไม่ต้องหา
เออเออเออ แต่ก็ได้เนาะ
ได้
นี่ไง
หาเทียมมันอยู่พูดกับเล่นไปเอากับบ่ได้มันก็หมอใหม่นะคะ
เออเออเออ
เมื่อเมื่อมันหาไม่ได้เราก็ต้องทำเท่าที่มันได้ก็นี่ไงก็สำเร็จแล้วนี่
เออ เออสำเร็จนะครับ
ก็นั่นไง
เนี่ย
คนน่ะคือว่าเหตุจังสันจังสิก็มันทำไม่ได้เพราะมันหาไม่ได้ไง
มันหาไม่ได้นะตอนนี
อ่า
้
บางทีเราก็ซักไว้อย่างเงี้ย นะ ความ
เออฮันนั่นน่าแม่วะ
ตลอด
ภาษาเอวนะ
อืม มันก็ได้แล้วนะ
จานใหญ่มาก
จานของคุณโรสส่งมาให้นะคะ อลังการมาก สวยไหม
อุ้ยสวยน่ากินด้วย
เอาสิคะ อ่าน เอฟ ซี เรามาจาก แปดริ้วมือเช้านี้
อืม
กินแซ่บหลาย บัดนี้ เอฟ ซี เขาบอกว่าแม่ พวกกันพวกหนูเบิ่งในคลิปน่ะ
อืม
อาหารแม่เป็นตะเค็มตะเค็มมาสั่นว่าเป็นตะเค็มสีสันเอ้า
เออ เออเออ
ไม่ลองทำไมต้องตัดสินว่ามันเค็มก็ได้ป่ะ
เป็นตาเฉยๆไงคิดว่าเขาคิดว่าเฉย
อัน บัดนี้เพราะว่าแม่ใส่อันนี้เยอะไงถ้าถ้าค้นแพงถ้าค้นห่วงอ่ะซอสหอยนางรมน่ะมันจะไม่สวยมันจะเป็นขาวๆอันนี้นะคะข้าวผัด
อืม เออ
เดี๋ยว ซอยแต่งก่อน เพราะว่า